การที่ภาครัฐเปิดโอกาสให้ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็น เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจดำเนินงานโครงการต่างๆของภาครัฐนั้น ย่อมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ว่ารัฐมีการดำเนินงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง และการที่ประชาชนได้เข้ามามีบทบาทเช่นนั้น ก็จะทำให้ภาครัฐปฏิบัติงานต่างๆด้วยความระมัดระวัง และตระหนักถึงภาระรับผิดชอบที่พึงมีต่อประชาชนครับ หลักการมีส่วนร่วมนี้จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างกว้างขวางในหลายประเทศครับ โดยจะเชื่อมโยงกับหลักภาระรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน การให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนของประชาชน และความสามารถในการปฏิบัติงานของภาครัฐ ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนครับ
เราจะพูดได้ไหมคะว่า หลักการมีส่วนร่วมนี้ คือการเคารพและให้สิทธิ์กับประชาชนในฐานะที่เป็นมนุษย์ และที่สำคัญยังเป็นมนุษย์ที่เป็นเจ้าของประเทศ
ใช่แล้วครับ และยังรวมทั้งการที่รัฐยึดหลักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อย่างเป็นประชาธิปไตยเพื่อนักการเมือง เพื่อพรรคการเมือง หรือเพื่อพวกพ้องด้วยครับ สำหรับในทางปฏิบัตินั้นมี ห้า ระดับ เรามาดูรายละเอียดกันครับ ระดับหนึ่ง ต้องให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อแต่ละคนจะได้รับรู้ข้อมูลที่มีผลกระทบกับตนเอง หรือชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ระดับสอง ร่วมปรึกษาหารือ อาจใช้วิธีสำรวจความคิดเห็น หรือจัดเวทีสาธารณะ และควรต้องแจ้งผลการนำข้อมูลไปใช้ให้ผู้เสนอได้ทราบด้วยครับ สำหรับระดับสามนี้นะครับ ประชาชนเพิ่มการมีส่วนร่วมมากขึ้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกับภาครัฐ หรือให้ข้อเสนอแนะแนวทาง เช่น การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการครับ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นทีมงาน หรือเป็นกรรมการ และ ห้า เป็นระดับสูงสุดที่ประชาชนจะได้รับอำนาจในการตัดสินใจ เช่น การลงประชามติในประเด็นสาธารณะ เช่น การลงประชามติ ซึ่งเราเคยจัดกันมาแล้วเมื่อครั้งลงประชามติเห็นชอบ หรือไม่ชอบ กับรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไงล่ะครับ และที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือการเลือกตั้งทั้งระดับท้องถิ่นและระดับประเทศครับ หลักการมีส่วนร่วมนี้ต้องอาศัยการที่ภาครัฐยอมรับอำนาจของประชาชน รัฐต้องมีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบต่อประชาชนครับ และหากนำหลักการมีส่วนร่วมนี้มาใช้ในการบริหารราชการแล้ว ประชาชนก็ไม่ต้องออกมาเรียกร้องกันกลางถนน เพราะสามารถมีส่วนร่วมและได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับภาครัฐอย่างสร้างสรรค์ ปัญหาสาธารณะต่างๆ ก็จะได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นผลดีทั้งต่อประชาชน รัฐ และประเทศครับ